I give in to the lesser fight. My body aches to be
เฮ้ยไม่มีคน
Watch out!
satisfied. My weakness comes and goes.
เออ
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness.
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคนคิมสตรีมในเพจทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับลิงก์เพจสตรีมอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ถึงกับลากเพื่อนเลยเหรอฮะ ถึงกับลากเลย ลงกันสองคน เล่น AK ดีกว่านะ สโคปไม่มี What บอทหรือคน น่าจะบอท มาแล้ว คนแกล้งเป็นบอทแน่เลยว่ะทุกคน ไม่รู้แหละ
Watch out!
What อย่างชอบเลย เป๊กเดียวเข้าหัว นั่นคนเหลือเยอะอีกแล้วทุกคน วูดแคมป์พาราไดน่าจะ เอ้ย เอ้ย
Watch out!
โอ้ย เจ็บ โอ้โห มีคนได้ไงเนี่ย โจมตีเลยเพื่อน น่าจะคนเดียว โดดออกเหรอ อย่าคิดจะหนีเชียวนะ
Watch out!
อย่าลาก อย่าลาก ไม่เอา ไม่เอา มันไม่สมควรที่จะต้องมาลาก เพื่อนบอกมาช่วยก่อน What เฮ้ย คมจัง
Help!
คมอะไรขนาดนั้น Oh my god ฝั่งนู้นนะ
Watch out!
ออกไปเละแน่เลยทุกคน เออ สวย เออ สวย
Watch out!
ไม่อยากตาย ดีมากเพื่อน เฮ้ย เมื่อกี้เขาออกขวาปะ เขาไม่ได้ออกซ้ายใช่ปะ ถ้าออกขวานี่แบบคิมเล่นได้นะ ออกซ้ายนี่โดนแน่เนี่ย ตรงเนี้ย นอนปั๊มยา thank you สุดยอดมาก
Watch out!
เหมือนน็อกแล้วไอ้คนเมื่อกี้น่าจะวิ่งมาดึง นี่ไงอยู่บนตึก เออ หมด บอกเลยว่าเมื่อกี้ซัดไปนี่แบบเจ็บมาก เจ็บแบบโคตรเจ็บอะ ยิงบอทก่อนแล้วกัน
Watch out!
ยิงบอทก่อนแล้วกัน <laughs> ผมไม่มีเกาะ
Watch out!
เฮ้ย ปักกี้ เอาปักกี้ไปดิ
Attack the mark!
เออ
Watch out!
คมกริบ ในน้ำมันนอนยิงได้ปะทุกคน ข้างบนมี เฮ้ย
Watch out! Watch out!
เฮ้ยตัวชุดแดงไปไหนแล้ววะทุกคน
Watch out!
กำ รอบทิศเลยเว้ย จัดมันเพื่อนเอาให้แตกเอาให้ยับเอาให้เละ ไว้ เออสวยเพื่อน เฮ้ยไอตัวแดงไปไหนแล้ววะเฮ้ยนู่นมีคน
Watch out!
เออน็อก คิมหายตัวแดงไม่เจออะ ยิงไหนวะเนี่ย
Marked a location. Attack the mark. Watch out! Watch out!
เออไปดึงดิ
Excellent work.
ไปดึงเลยไปดึงเลย ดูบนให้ สวยเพื่อน
Watch out!
เจ็บมาก
Watch out!
เท้าโผล่อยู่นะ
Watch out!
ถ้าโดนนะทุกคนแบบโหดมากระเบิดติ้งไม่ถึง ตัวหลังเข้า วิ่งฉีกซ้ายไปคิมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าประเด็น เบอร์สองเข้าแล้ว What หายไปได้ไง โอ้โหสุดยอดเพื่อน
Help! Watch out! Watch out!
เฮ้ย AW อ่ะ
Watch out!
นู่นโคตรสวย หลังรถเราไม่มีมั้ง เฮ้ยวงบีบหลัง เออ นอนยิงนิ่งๆจัดเลย นอนเราต้องขยับไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวโดน AW ใส่ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าเสียงแบบตึชเก็บเสียงมา
Marked a location.
หลังเข้าแล้ว สโมคขึ้น
Marked a location.
ไม่น่ารอดอ่ะ เอาจริงไม่น่าจะรอด ถ้ารอดก็โหดเกิน แตกวง ตายละหนึ่ง โอ้โห ไม่ทันว่า ยืนปั๊มยาอยู่เลยอ่ะ ถือว่าเป็นการเช็ค เฮ้ย
Watch out!
นั่นไง
Watch out!
3 2 กลัวระเบิดมา เอ้ย
Yum, yum, yum.
ขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านไป ตัวไกลแตกละ เหลืออีก2ตัว วงบีบแล้วนะเพื่อน ไม่ถอยโดนนะฮะ โจมตีฮะ จังหวะนี้ ตัวเดียวทำอะไรได้ แต่อาจจะเทพ เย้ มาแล้ว ไก่ตัวแรกฮะ <laughs> ไก่ตัวแรกของวันนี้ แม่เจ้าคิดว่าจะไม่ได้
Victory belongs to us.
ชึบชับ ชึบชับ นี่ อย่างหล่อเลยมุมนี้ ชอบจัดๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน